สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจนานาพันไม้ by นิตยานะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของกุหลาบหินนะคะ ก็จะเป็น สำหรับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงหัดปลูกนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์พื้นบ้านที่ปลูกกันง่ายๆนะคะ ก็จะดูแลง่ายนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของสายพันธุ์นอกเพื่อนๆก็รอก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นพันธุ์พื้นบ้านสำหรับมือใหม่ที่จะนำไปปลูกไปเลี้ยงนะคะ ก็ที่เห็นอยู่นี้ก็คือใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะก่อนจะไปรีวิวนะคะ ก็มาดูในเรื่องของดินปลูกกันก่อนนะคะ บางท่านยังไม่ทราบก็มาดู ดินปลูกนะคะ ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อไปนะคะ ปลูกกุหลาบหินก็ขอให้เป็นดินลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ ดินร่วนดินใบก้ามปูได้นะคะ1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วนทรายอีก1ส่วน4นะคะ ใครมีแกบดิบที่ทำให้เก่าแล้วนะคะ ตัวนี้ก็อีก พอประมาณนะคะ 2-3 กำมือก็ใช้ดินแบบนี้นะคะในการเลี้ยงกุหลาบหินนะคะ ส่วนในเรื่องของถ้าส่งไปแล้วมีใบร่วงใบหล่นนะคะ ก็พี่นิดให้แนะนำนะคะให้วางลักษณะนี้นะคะ ก็คือ นำไปวางไว้ บนขุยมะพร้าวก็ได้นะคะดังที่เห็นอันนี้นะคะก็คือใช้ใบถ้าเผื่อ แบบนี้นะคะ ก็วางลงไปที่วัสดุปลูกของเรานะคะเขาก็จะเกิดลักษณะนี้เลยนะคะ ส่วนกระถางนี้ก็คืออันนี้ก็คือ ที่พี่นิด ทำใบที่เกิดลูกขึ้นมานะคะ แล้วก็นำมาปลูกในกระถางนี้นะคะ ก็คือ ปลูกในดินนะคะ ส่วนเพื่อนๆจะใช้ลักษณะใส่ขวดก็ได้ที่ทำคลิปสอนไปนะคะ ใบที่ร่วงก็ใส่ไว้แบบนี้นะคะ มีรากแล้วก็นำไปปลูกลงในกระถางแบบนี้นะคะ ส่วนน้ำ ก็มีเพื่อนๆถามมานะคะ น้ำจะลดแบบไหนจะฉีดอย่างไรถ้าวางใบนะคะ ก็สักสัปดาห์หนึ่งนะคะ ฉีดพรมแค่นี้พอนะคะ สัปดาห์ละครั้ง ให้ได้รับเฉพาะผิวด้านบนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ท่านที่ต้องการ ปลูกเลี้ยงนะคะสำหรับมือใหม่ก็คือตัวนี้เลย อันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ตัวนี้ก็ราคาที่ 80 บาทนะคะ 80 บาทก็จะรวมค่าส่งด้วยก็จะกระถางละ150 บาทนะคะสวัสดีค่ะคุณอาภาพรนะคะสวัสดีค่ะ ก็150 บาทพร้อมส่งวันนี้ทุกกระถางก็คือ150นะคะตัวนั้นก็คือเศรษฐี พันล้านนะคะวันนี้พี่นิดให้รวมส่งด้วยก็150 บาทนะคะก็ตัวนี้เศรษฐีร้อยล้านนะคะใครต้องการก็150 บาทพร้อมส่งพี่นิดจะส่งของวันจันทร์นะคะถ้าใครต้องการก็ ใต้คอมเมนต์นะคะจองเอาไว้ได้เลยนะคะส่งของวันจันทร์นะคะส่วนตัวนี้ กลีบลำดวนสีเหลืองนะคะตัวนี้ก็สวยนะคะเป็นพันธุ์พื้นบ้านที่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่หัดปลูกนะคะตัวนี้พี่นิดก็แนะนำนะคะอันนี้กลีบลำดวนนะคะสีเหลืองทองเมื่อโดนแดดก็จะออกสีเหลืองทองสวยเลยนะคะอันนี้ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นกลีบลำดวนอีกลักษณะหนึ่งนะคะก็สวยงามนะคะพี่นิดว่าพันธุ์พื้นบ้านก็สวยงามไปคนละแบบนะคะเลี้ยงดูง่ายด้วยนะคะใบร่วงใบหล่นไม่ต้องกลัวนะคะตัวนี้ให้เพื่อนๆวางไว้นะคะ วางไว้ก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนที่พี่นิดให้ดูเมื่อกี้นะคะ ส่วน เศรษฐีพันล้านเศรษฐีร้อยล้านมาแล้วต่อไปเศรษฐีล้านล้านนะคะ มาดูเศรษฐีล้านล้านกันตัวนี้นะคะกำลังคิดกันเลยอันนี้ก็เป็นต้นไม้กุหลาบหินที่ดูแลง่ายนะคะแต่ว่ามีความสวยงามนะคะเมื่อโดนแดดก็จะสวยใบร่วงก็เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเราจะขยายพันธุ์ตัวนี้ นะคะเศรษฐี ล้านล้านเพื่อนๆไม่ต้องซื้อไปเยอะนะคะกระถางเดียวถ้าจะนำไปปลูกไปขยายพันธุ์ตัดแบบนี้นะคะตัดเอาส่วนยอดไปปักชำเสร็จแล้วส่วนตอเขาก็จะเกิดขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ ใบที่ร่วง ดูนะคะในกระถางตัวนี้คือลูกของเขาเราสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้อีกเยอะนะคะตัวนี้ถ้าจะสั่งก็ไม่ต้องเยอะกระถางเดียวก็น่าจะพอนะคะไปเป็นแม่พันธุ์ไปเอาไว้ไปขยายพันธุ์นะคะเพราะว่าใบเขาร่วงก็สามารถเกิดขึ้นมาได้อ้าวเศรษฐีล้านล้านนะคะตัวนี้25 บาทนะคะตัวนี้ค่าส่ง กระถางแรกจะคิด80 บาทนะคะเพราะว่าส่งเอกชนส่วนกระถางไป กระถางต่อไปพี่นิดก็จะคิด10 บาทนะคะก็ราคานี้เลย ส่วนตัวนี้ก็สวยนะคะกุหลาบหิน ใบด่างนะคะใบด่างเมื่อโดนแดดก็จะสี ขอบออกสีชมพูเข้มตัวนี้สวยมากนะคะก็จะดอกเขาจะชมพูเข้มเหมือนกันเวลามีดอกนะคะชอบอยู่แดดกลางแจ้งแดดแรงๆตัวนี้สามารถอยู่ได้เลยนะคะก็สำหรับกระถางนี้25 บาทนะคะก็ค่าส่งต้นแรกพี่นี้จะคิด80 บาทต้นต่อไปก็10 บาทนะคะก็เป็นใบด่างส่วน ตัวนี้เรามาดูรวงข้าวกันนะคะ รวงข้าวก็มีกระถาง4 นิ้วอยู่แค่นี้จำนวนนี้นะคะเพราะว่าจะเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างเลื้อยและโตช้านะคะก็คิด80 บาทรวมส่ง150เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือกุหลาบหินรวงข้าวเป็นรวงข้าวแคะนะคะ ก็สวยงามตัวนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องรวงข้าว ก็จะ ใบเปื่อย บางครั้งไม่ทราบนะคะว่าน้ำจะต้องการแบบไหนอย่างไรนะคะพี่นิดก็แนะนำมือใหม่ให้ทำลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องไปรดน้ำนะคะมีขวดพลาสติกเปล่าๆเราก็นำมาตัดนะคะและใส่ผ้าพี่นิดทำคลิปสอนเอาไว้นะคะตัวนี้ดีมากๆนะคะตัวนี้ก็ทำให้กุหลาบหินสมบูรณ์อวบอันนะคะวันนี้ก็ เอามาให้ดูนะคะทำแบบนี้เลยนะคะใครที่มีปัญหาเรื่อง ไม่ทราบจะรดน้ำเยอะเกินไปน้อยเกินไปกุหลาบหินไม่โตไม่สวยให้ทำแบบนี้ได้นะคะอันนี้ก็เป็นกระถางใหญ่นะคะพี่นี้ก็จะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ตัวนี้ก็จะ ใช้เวลาพอสมควรในการที่จะ ยาวได้ขนาดนี้นะคะก็จากกระถางรุ่นนี้3 นิ้วนะคะ และก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเป็น4 นิ้วประมาณนี้นะคะอันนี้เรียกว่า4 นิ้วนะคะที่จะขาย80 บาทตัวนี้ก็คือเป็นกระถาง4 นิ้วนะคะก็พี่นิดขายอยู่ที่80รวมส่งด้วยก็150นะคะส่วนอันนี้คือลูกชุบตัวนี้เป็นสายพันธุ์นอกนะคะมีตัวนี้ที่เป็นสายพันธุ์นอกสำหรับกุหลาบหินลูกชุบเมื่อเขาโดนแดดเจอแดดนะคะ เขาจะออกสีม่วงตัวนี้คือเลี้ยงลำไรมานะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะก็ตัวนี้ก็จะ อยู่ที่120 บาทนะคะสำหรับลูกชุบก็จะราคา สูง กว่าชนิดอื่นเพราะว่าเป็นไม้ นอกตัวนี้นะคะ ราคาสูงก็ค่าส่งต้นแรก 80 บาท ต้นต่อไปก็ 10 บาทนะคะ อันนี้ก็คิดราคาถ้าเพื่อนๆต้องการก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่นิดมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่งของวันจันทร์นะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่ทำคลิปเอาไว้นะคะ ก็งดงามดี ใครมีปัญหาอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามพี่นิดได้นะคะ ตัวนี้ เกือบลืม อันนี้ต้นดูดเงินนะคะ ต้นคัตซูล่า ต้นไม้สวรรค์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ ก็จะรวมส่งด้วยไซส์นี้อยู่ที่ 250 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไม้นอก ตัวนี้ก็ราคาสูงนิดนึงนะคะสำหรับต้นดูดเงินต้นไม้สวรรค์นะคะ นี้ฟอร์มนี้ นะคะ เพื่อนๆต้องการตัวไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวพี่นิดสรุปให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านซะส่วนใหญ่นะคะ พันธุ์พื้นบ้านเลี้ยงง่าย ๆนะคะ ถ้าใบร่วงก็ให้ทำตามที่พี่นิดบอกนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะคะ นานาพันไม้บายนิตยาและเกื้อหนุนพี่นิตยานะคะ ก็คงจะ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ก็ใครต้องการแบบไหนอย่างไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้มากันแบบ สั้นๆนะคะ ก็พี่นิดต้องรีบไปที่ร้านด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ